กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของครอบครัวหนึ่ง มีพ่อแม่แล้วก็ลูกชายอายุ สิบแปด ปี ประกอบอาชีพค้าขายสินค้าเป็นร้านค้าส่งรายใหญ่ของจังหวัดเลยทีเดียว เท่าแก่ผู้ชายมีชื่อว่าเฮียตี เท่าแก่ผู้หญิงมีชื่อว่าเจ๊ก้อย ส่วนลูกชายอายุ สิบแปด ปีชื่อว่าปอ ทั้งสามคนรักใคร่กันดีมาก มีความสมัครสมานสามัคคี เข้าอกเข้าใจกันอย่างดีเลยทีเดียว เจ๊ก้อยแกเป็นคนที่มีความต้องการเรื่องอย่างว่าสูงมาก ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเฮียตีก็จะรู้ได้ว่าเมียของแกมีความต้องการประเภทนี้ แกก็จัดให้เมียแกอย่างสม่ำเสมอ ไม่ปล่อยให้เจ๊ก้อยอดอยากปากแห้ง เพราะว่าเฮียตีแกก็เป็นคนมีความต้องการเรื่องอย่างว่าเช่นเดียวกับเจ๊ก้อย ก้อยทำอะไรอยู่วะ ก็จัดของเพิ่งเสร็จน่ะพี่ตี มีอะไรเหรอ ก็เนี่ยพี่ว่าจะชวนก้อยอ่ะขึ้นไปเช็คของที่ชั้นลอยอ่ะ เราไม่ได้ขึ้นไปนานแล้วนะเนี่ย ไม่ได้ขึ้นไปนานอะไรจ๊ะพี่ เมื่อสองสามวันน่ะพี่ตีเพิ่งพาก้อยขึ้นไปอ่ะจำไม่ได้เหรอจ๊ะ อืมอย่างนั้นเหรอ แต่ว่าเหมือนกับว่าพี่ลืมของอะไรบางอย่างไว้ที่ชั้นลอยอ่ะ ก้อยพาพี่ไปดูหน่อยได้หรือเปล่าเล่า อุ๊ยวายตายแล้ว พูดจาทำหน้าตาเจ้าเล่ห์ลามกหรือเปล่าคะเนี่ยเฮียตี อืม เรียกเฮียตีแบบนี้เข้าทางเลย เนี่ยถ้าเกิดถึงเวลาเรียกเจ้านายด้วยได้หรือเปล่าเล่าเรียกเขาว่านายอ่ะ อุ๊ยวายปฏิแก๊สพูดจาน่าเกลียดเหลือเกินนะเฮียตี เอาหน้า เราสองคนเป็นผัวเมียกันน่ะ ปะ ขึ้นไปแป๊บๆเถอะนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยลงมาจัดข้าวจัดของเหมือนเดิมก็ได้ โธ่พี่ทำไมต้องไปที่ชั้นลอยด้วยอ่ะร้อนก็ร้อน อับก็อับ ตรงนั้นอากาศน้อย เหงื่อก็ออกอะจ๊ะพี่ ก้อยว่าไปที่ห้องนอนดีหรือเปล่าจ๊ะ เดี๋ยวพี่ตีอ่ะก็รอก้อยอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวก้อยอ่ะจะไปเปิดแอร์เย็นๆฉ่ำๆสักยี่สิบนาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงอ่ะพี่ตีก็ตามก้อยขึ้นไปนะจ๊ะ อืมไม่เอาหรอกก้อย พี่ไม่ชอบอ่ะบรรยากาศในห้องนอนเปิดแอร์เย็นๆน่ะดูแล้วมันเหมือนคนรักสบายเกินไปมันไม่ตื่นเต้น ไปชั้นลอยดีกว่านะ ไปที่ระเบียงห้องอ่ะ วับวับแวมแวมนิดนิดน่ะแบบลุ้นๆว่าใครจะเห็นใครไม่เห็นน่ะ พี่ตื่นเต้นดีนะก้อยนะ ตามใจพี่สักวันเถอะ โธ่พี่ตีจะมาตามใจเลยพี่ตีนักหนา ก้อยก็ตามใจพี่ตีทุกครั้งแล้วนี่คะ ครั้งเนี้ยวันนี้มันร้อนก้อยขอนะจ๊ะพี่ตีไปที่ห้องนอนนะจ๊ะ นะจ๊ะพี่ เดี๋ยวก้อยไปอาบน้ำตัวหอมๆเลย นะคะ โถเอ้ยแต่ว่าพี่อยากไปที่ชั้นลอยอ่ะอยากไปจัดที่ระเบียงนี่นะ <laughs> นะจ๊ะ นะจ๊ะพี่ตีคนดีของเมีย เดี๋ยวเมียจะจัดให้แจ่มๆเลยถ้าครั้งนี้พี่ตีเชื่อเมีย ไม่เชื่อลองดูก็ได้นะจ๊ะ อุ้ย ก้อยทำเสียงจักจี้เหลือเกินน่ะ บาดหูพี่ยังไงก็ไม่รู้ทะเลนทะเลนบ้ากามนิดๆแบบเนี้ยพี่ชอบเหลือเกินน่ะ <laughs> พี่ตีอ่ะหัวเราะเบาๆสิเดี๋ยวลูกเต้าลูกน้องได้ยินเข้าอ่ะเดี๋ยวมันจะนินทากันมันจะเสียหายนะจ๊ะพี่ตี อ่ะเอาละก็ได้ก็ได้ถ้าอย่างนั้นก้อยก็ขึ้นไปเปิดแอร์อาบน้ำอาบท่าให้เรียบร้อยก็แล้วกันนะ อีกสักครึ่งชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวพี่จะตามขึ้นไป ฮะเดี๋ยวจะจัดให้แจ่มๆเลย อุ๊ยพูดแบบนี้อีกแล้วอ่ะ ถ้าอย่างนั้นก้อยไปก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะพี่ตี อืมเอาเอาเดี๋ยวพี่ตามขึ้นไป และในครู่ต่อมาหลังจากที่เจ๊ก้อยมาอาบน้ำอาบท่าเสร็จเธอก็เปิดแอร์เย็นฉ่ำโดยอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเพียงเท่านั้นเอง หลังจากที่ห้องเย็นฉ่ำแล้วเฮียตีแกก็คำนวณเวลาถูก แกเดินขึ้นมาในห้อง ก๊อกก๊อกก๊อก มีใครอยู่หรือเปล่าเนี่ย เงียบครับท่านผู้ฟัง ไม่มีเสียงตอบรับอะไรจากเจ๊ก้อยเลย เฮียตีแกจึงถือวิสาสะอาศัยความเป็นผัวเป็นเมียผุนผันเข้าไปในห้องทันที พอเข้าไปก็เห็นว่าเจ๊ก้อยนั่งหันหลังอยู่โดยปราศจากเสื้อผ้าใดๆปกปิดร่างกายแม้แต่ชิ้นเดียว พอเฮียตีแกเห็นเข้า แกก็โผล่ตัวเข้าไปกอดร่างเจ๊ก้อยไว้แน่น อุ๊ยใครมากอดก้อยอ่ะ ทายสิใครเอ่ย สอนราม ไม่ใช่ ไม่ใช่สอนราม สมชาย ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่สมชายด้วย อนันดาใช่หรือเปล่า อนันดาก็ไม่ใช่ ถ้าหากว่าทายผิดอีกครั้งอ่ะ จะถูกลงโทษนะ ลงโทษ ลงโทษเป็นอะไรอ่ะ จูบไงเล่า ถ้าอยากโดนจูบก็ลองทายผิดอีกสักครั้งสิ เออถ้าอย่างนั้นมาริโอหรือเปล่าอ่ะ ทายผิดพี่เองอ่ะเฮียตีเอง <laughs> อุ๊ยพี่ตีนี่เองอ่ะพี่ตีมากอดก้อยได้ยังไงอ่ะเข้ามาเงียบๆแบบนี้ตกใจหมดเลย ก็ก้อยทายผิดแล้วอ่ะ ทายผิดแบบเนี้ย ต้องถูกพี่ลงโทษนะ ได้ ถ้าจะลงโทษอะไรก้อยอ่ะก็ลงโทษเร็วๆก็แล้วกันต้องรีบไปทำงานนะคะเนี่ย เอาละ ถ้าอย่างนั้น ทำใจไว้ได้เลย งานเนี้ยจัดหนักแน่นอน จะจัดนงจัดหนักอะไรกันน่ะก็แบบเดิมทุกครั้งนั่นแหละ บิวให้ก้อยตื่นเต้น แล้วก็จบลงแบบเดิมๆอ่ะไม่เห็นจะตื่นเต้นซะหน่อยเลย อืมฉอเลาะเหลือเกินคอยดูเถอะหน้าข่าวเนี้ยต้องสุดๆแน่นอน และหลังจากที่เฮียตีอ้อล้อฉอล้อกับเจ๊ก้อยอยู่นานพอสมควร หลังจากนั้นแกก็เผด็จศึกเจ๊ก้อย โดยการทำอะไรอย่างว่ากับเจ๊ก้อยนั่นเองครับ ตีอ่ะแข็งแรงเหลือเกิน เนี่ยแทบจะทำทุกวันกับก้อยแบบเนี้ย บอกตรงๆว่าก้อยแทบจะไม่มีแรงเลยอ่ะ อืมพูดผิดพูดถูก ถึงกับปากคอสั่นเลยนะก้อย ก็ใช่นะสิเนี่ยอากาศร้อนๆยังอุตส่าห์พาก้อยมาตากแอร์อีกอ่ะเนี่ยเหนื่อยก็เหนื่อย เดี๋ยวต้องลงไปทำงานอีกปากคอสั่นพูดไม่เป็นภาษาแล้วจ้า เอาเอาละ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่จะเพลาๆลงกันแล้วกันนะก้อยนะ จ้าพี่ตีถ้างั้นก้อยใส่เสื้อผ้าแล้วลงไปทำงานก่อนนะจ๊ะพี่ อืมโอเค พี่เพิ่มพลังให้แล้วอ่ะทำงานด้วยความขยันขันแข็งแบบไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยเลยนะก้อย <laughs> หัวเราะน่าเกลียดเหลือเกินน่ะทุเรศทุเรศ เอาหน้าหัวเราะแบบเนี้ยเขาหัวเราะแบบอารมณ์เจาะไงหัวเราะแบบน่ารักน่ารักอ่ะ จ้าถ้างั้นก้อยไปก่อนนะจ๊ะพี่ตี อืมอ่ะโอเค แล้วว่าแต่ลูกปอทำอะไรอยู่อ่ะ ปอก็ขายของอยู่ที่เคาน์เตอร์ยังไงล่ะพี่ก็คอยนับเงินอยู่อ่ะ อืมลูกเราขยันจริงๆเลยเนาะ ปิดเทอมปีเนี้ยได้เหงื่อได้แรงกับลูกเยอะเหลือเกินไม่นึกเลยว่าอายุแค่สิบแปดปีจะช่วยงานพ่อแม่ได้เยอะแยะขนาดเนี้ยเนาะก้อยเนาะ ใช่จ้ะพี่ตีปออ่ะเป็นเด็กว่านอนสอนง่ายขยันขันแข็ง ให้ทำอะไรก็ทำไม่เคยปีปากบ่นสักคำเนี่ยเป็นผู้ชายแท้ๆนอกจากขายข้าวขายของช่วยงานพ่อแม่ได้แล้วว่า งานบ้านงานเรือนทุกอย่างอ่ะปอก็ทำได้ดีทำได้ดีกว่าผู้หญิงยังต้องอายอีกนะจ๊ะ อืมใช่ลูกเรานี่ขยันเก่งรอบด้านจริงๆเป็นผู้ชายอกสามศอกแท้ๆเนาะก้อยเนาะ ใช่จ้ะพี่ฉลาดแล้วก็เก่งมากๆด้วยนะจ๊ะพี่ตีเนี่ย ก้อยอ่ะกะว่าลูกอ่ะจะเรียนปริญญาตรีที่ไหนอ่ะก้อยจะตามใจทุกอย่างเลย เอ้า แล้วไม่ให้ลูกเอนทานเหรอ ก็เห็นบอกว่าเขาไม่อยากเอนทานนะจ๊ะอยากจะไปเรียนมหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดังแถวกรุงเทพอ่ะ ถ้ายังไงก็ส่งเสียลูกนะจ๊ะพี่ ไม่มีปัญหาหรอก สบายสบายฐานะเราขนาดนี้ก้อย จะเรียนอีกสิบโรงเรียนก็มีปัญหาจ้ะไปถ้าอย่างนั้นก้อยก็ไปดูลูกกันแล้วกันนะ จ้าพี่ตีก้อยลงไปก่อน พี่อ่ะแต่งตัวให้เรียบร้อย แล้วก็รีบลงไปช่วยงานล่ะ อืมโอเค นี่ทำไม่รีบไปพี่จะจัดสักดอกนะเนี่ย ไปละไปละ อุ๊ย คนอะไรก็ไม่รู้ ว่างนิดว่างหน่อยก็ไม่ได้ เอะอะดอก เอะอะดอกตลอดเลยอ่ะ อืม ก็ก้อยเมียพี่น่าจัดนี่นะ <laughs> หลังจากนั้นเจ๊ก้อยก็เดินลงมาช่วยปอขายของที่เคาน์เตอร์ เป็นยังไงบ้างเจ๊ลูกเหนื่อยหรือเปล่า ไม่เหนื่อยครับคุณแม่ สบายสบายครับ ขายของแบบเนี้ยไม่เหนื่อยเลยครับ บ้านเราอ่ะทั้งสะดวกซื้อแล้วก็ค้าส่ง ลูกน้องเราก็เยอะแยะ ช่วยกันจับ ช่วยกันแบก ช่วยกันหาม แล้วของย่อยๆของปลีกๆลูกค้าเขาก็หยิบมาจ่ายเงินเองครับแม่ ก็ไม่ได้แบกไม่ได้หามไม่ได้เดินไปไหนครับ ไม่ค่อยเหนื่อยเลยครับ อุ๊ย ขยันจริงๆเลยปอลูกแม่ อืม แม่ว่าจะถามปออ่ะ เออ ปีเนี้ยเห็นว่าปออ่ะจะไปต่อที่มหาวิทยาลัยที่กรุงเทพอ่ะ ปอคิดดีหรือยังจ๊ะลูก คิดดีแล้วครับคุณแม่ ที่กรุงเทพอ่ะ ปออยากไปครับ เพราะว่าเพื่อนๆที่โรงเรียนเดียวกันอ่ะ จะไปเรียนที่โรงเรียนเนี้ยหลายคนครับคุณแม่ ก็มีไอเอ๋ลูกชายร้านทอง แล้วก็ไอวุฒิลูกชายของผอโรงเรียนมัธยมอะครับ ดีจ้ะลูก คบเพื่อนแบบนี้ไว้อะดี แล้วก็อย่าไปเกเรนะลูกนะ ตั้งหน้าตั้งตาเรียน เรียนให้จบ จบปริญญาตรีก็ต่อโทได้เลย ต่อโทแล้วไม่หนำใจก็ต่อปริญญาเอกลูก เป็นด็อกเตอร์ไปเลย กลับมาให้คนเขาได้ชื่นชมนะลูกนะ ว่าพ่อกับแม่ส่งเสียเรียน จนลูกของพ่อของแม่ได้ดิบได้ดี กลับมาพัฒนาสังคมและท้องถิ่นนะลูกนะ ครับคุณแม่ ผมก็ตั้งใจไว้อย่างนั้นแหละครับ และในขณะที่ปอกับแม่กำลังคุยกันอยู่นั้น สิ่งที่ทั้งคู่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นมา เพราะเสียงมันดังโครมครามมาจากทางบันได บริเวณทางลงห้องนอนของก้อยและเฮียตี และเสียงนั้นก็ไม่ใช่เสียงใครที่ไหน เป็นเสียงของเฮียตี แกตกบันไดลงมาอย่างแรงครับท่านผู้ฟัง และความรุนแรงของเฮียตีที่แกตกบันไดลงมานั้น ส่งผลให้เฮียตี แกบาดเจ็บสาหัสถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อ นอนติดเตียงเลยทีเดียว ร่างกายแทบขยับเขยื้อนไม่ได้ และสุดท้ายเจ๊ก้อยก็ส่งเฮียตีเข้าไปทำการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งในตัวจังหวัด ซึ่งโรงพยาบาลแห่งนี้เป็นโรงพยาบาลเอกชนที่ถือว่าแพงมาก เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือในการรักษานั้นถือว่าทันสมัยที่สุด บุคลากรทางการแพทย์ เครื่องไม้เครื่องมือ แล้วก็พนักงานต่างๆ เรียกได้ว่ามาตรฐานที่สุดในจังหวัดเลยก็ว่าได้ แต่ถึงกระนั้นอาการของเฮียตีก็แทบจะไม่ดีขึ้นเลยเพราะว่าแกเจ็บหนัก หลังจากที่ทำการรักษาที่โรงพยาบาลนานหลายเดือนเฮียตีก็ต้องย้ายกลับมานอนพักอยู่ที่บ้าน ซึ่งตอนนี้เองปอลูกชายเพียงคนเดียวของคนทั้งคู่ก็ได้ย้ายไปเรียนต่อที่กรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เจ๊ก้อยเธอจึงได้ตัดสินใจจ้างพยาบาลพิเศษมาดูแลเฮียตีโดยเฉพาะซึ่งค่าแรงของพนักงานดูแลเฮียตีพิเศษนั้นถือว่าแพงมาก เดือนละ สามหมื่น บาทเลยทีเดียวครับท่านผู้ฟัง แต่ถึงค่าแรงจะแพงแค่ไหนก็ตามก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรเพราะว่าฐานะการเงินของเฮียตีและเจ๊ก้อยนั้นเข้าขั้นระดับเศรษฐีของจังหวัดเลยทีเดียว เฮียตีแกนอนพักดูแลตัวเองโดยมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอย่างใกล้ชิด ปล่อยให้เจ๊ก้อยเมียรักของแกขายของและทำหน้าที่เป็นหัวหน้าครอบครัวในขณะที่เฮียตีเจ็บป่วยอยู่นั่นเองครับ และเมื่อวันเวลาได้ล่วงเลยผ่านไปความรู้สึกอ้างว้างและว้าเหว สิ่งที่เคยทำแล้วกลับไม่ได้ทำ อะไรที่อร่อยอร่อยที่เจ๊ก้อยชอบกินปรากฏว่าช่วงนี้แกก็ไม่ค่อยได้กินเพราะว่าเฮียตีคนที่ปรุงอาหารรสเด็ดให้แกนั้นดันมาเจ็บป่วย อาหารที่เจ๊ก้อยชอบก็เลยไม่ตกถึงท้องแกเป็นเวลานานมาก เจ๊ก้อยอ้างว้างและว้าเหวเป็นอย่างมากแกหาทางออกไม่ได้เพราะว่าเฮียตีร่างกายไม่ดีไม่สามารถจะทำอะไรอย่างว่าให้เจ๊ก้อยได้แล้ว เจ๊ก้อยแกก็เลยเริ่มออกเที่ยวในเวลากลางคืน เออเฮียตีคะ ว่าไงก้อย พี่ตีก้อยว่าจะไปเที่ยวหาญาติอะที่ตัวอำเภอจ้ะ โอ้ ไปนานหรือเปล่าอ่ะอย่าไปนานนะ พี่อยู่คนเดียวไม่ค่อยได้ ก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนี่จ้ะพี่ตีก็นี่ยังไงล่ะคะพนักงานดูแลพี่ตีพิเศษเขาก็อยู่เป็นเพื่อนเนี่ยพอดีว่าก้อยอ่ะจะไปทำธุระแล้วก็จะทำอะไรกินกับญาติด้วยอะจ้ะพี่ตี อันนั้นน่ะพี่รู้แล้วแต่พี่ถามก้อยว่าจะไปนานหรือเปล่า อย่าไปนานได้ไหม อยากให้กลับมาอยู่เป็นเพื่อนพี่อ่ะ พี่เหงาเหลือเกินก้อย โทษพี่ตีวันทั้งวันน่ะเราก็แทบไม่ได้อยู่ด้วยกันนะจ๊ะพี่พี่อยู่กับพนักงานพยาบาลส่วนก้อยขายของอยู่ข้างล่างเลิกร้านแล้วว่าก้อยถึงจะขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาดูแลพี่ตีสักประเดี๋ยวแล้วก้อยอ่ะจะขอไปหาญาตินะจ๊ะพี่ พี่ตีให้ก้อยไปเถอะ เอาล่ะถ้าอย่างนั้นก้อยสัญญาก็ได้ว่าก้อยจะไปแค่แป๊บเดียวแล้วก้อยจะรีบกลับมานะจ๊ะพี่ตี ว่าแต่ว่าพี่ตีอยากกินอะไรพิเศษหรือเปล่าล่ะเอาก๋วยเตี๋ยวไหมก๋วยเตี๋ยวร้านดังอ่ะตรงสี่แยกทางเข้าตัวอำเภอเอาไหมเดี๋ยวก้อยจะซื้อมาฝาก เอาก็ได้ ถ้าอย่างนั้นก้อยก็ขับรถดีๆก็แล้วกัน ไปเร็วมาเร็วเดินทางปลอดภัยนะก้อยนะ ค่ะพี่ตีถ้าอย่างนั้นก้อยไปก่อนนะคะ หลังจากนั้นเจ๊ก้อยก็ขับรถเก๋งคันงามคู่ใจ แล้วก็บึ่งรถไปที่ตัวจังหวัดทันที พอแกไปถึงแกก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง ตรงไปที่ร้านอาหารร้านหนึ่งซึ่งร้านนั้นเป็นร้านเพื่อนของแกนั่นเอง อ้าวเป็นไงเจ๊ก้อย วันเนี้ยมาตั้งแต่หัววันเลยนะจ๊ะอุ้ยฉันว่าจะมาตั้งนานแล้วล่ะจ๊ะออย แต่ว่าพี่ตีแกรั้งฉันเอาไว้ตั้งนานน่ะเนี่ยหลอกล่อตั้งนานกว่าจะออกมาได้รู้หรือเปล่าเหนื่อยเหนื่อยเหลือเกินน่ะ เอาถ้าอย่างนั้นน่ะก็นั่งพักสักแป๊บนะจ๊ะเนี่ยฉันเตรียมทีเด็ดไว้ให้เธอด้วยนะก้อย อะไรเหรอจ๊ะออยที่บอกว่าทีเด็ดอ่ะ รู้ใจฉันแบบเธอเนี่ยหวังว่าจะไม่เอาพวกแกงจืดพวกแตงกวาดองมาให้ฉันกินนะ ที่ฉันต้องการน่ะฉันต้องการของเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆร้อนๆนะจ๊ะออย จ้าก้อยเพื่อนรักฉันเตรียมไว้ให้เธอแล้วล่ะจ้า พอเจ๊ออยพูดจบแกก็ตบมือสามครั้งและหลังจากที่เจ๊ออยตบมือเสร็จก็ปรากฏว่ามีผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่กล้ามเป็นมัดๆเดินตรงเข้ามาหาเจ๊ก้อย สวัสดีครับคุณพี่ อุ๊ยใครจะเนี่ยออย หุ่นใหญ่บึกบักน่ากินเหลือเกินน่ะอ๋อ น้องคนนี้ชื่อยุทธจ้า แก ทำนาทำไร่หน้าเนี้ยไม่ใช่หน้านา ก็เลยหยุดการทำนาแล้วก็มาหารายได้พิเศษฉันเห็นว่าเธอชอบผู้ชายแบบนี้ก็เลยเตรียมไว้ให้เธอพิเศษเลยนะจ๊ะก้อยอุ๊ยวายตายแล้วออยเธอรู้ใจฉันเหลือเกินว่าแต่ว่าชื่อยุทธเหรอจ๊ะ ครับผมชื่อยุทธครับคุณพี่ ว่าแต่ว่าเคยทำนามาก่อนหรือเปล่าเนี่ยกล้ามโตเหลือเกินผิวก็ดำๆเกรียมๆน่ากินเหลือเกินกล้ามแน่นเป็นมัดๆเลยถูกใจฉันเหลือเกินจ้ะยุทธ ว่าแต่ว่า ทำนามาจริงๆหรือเปล่าจ๊ะ ใช่ครับคุณพี่ผมทำนามาจริงๆครับช่วงเนี้ยหมดหน้านาคุณพี่ออยก็เลยเรียกผมอะ มาทำงานพิเศษ อาจจะมารับใช้คุณพี่ก้อยแค่คนเดียวเลยนะครับเนี่ยอุ๊ย ทำนา จะมารับใช้เป็นพิเศษแล้วทำนาชอบทำอะไรเป็นพิเศษละจ๊ะยุทธ ถ้าพูดถึงเรื่องทำนาเนี่ย ผมชอบไถนาเป็นพิเศษเลยครับพี่ก้อย แล้วพี่ก้อยชอบหรือเปล่าครับไถนา อุ๊ย ไถนาพูดจาน่าเกลียดเลยขนลุกตั้งเป็นไม้ฝรั่งหมดแล้วเนี่ยกระซ่านไปถึงหัวใจเลย เด็กของเธออะทำไมถึงเก่าเกมเหลือเกินนะจ๊ะออย ก็เด็กอยากมีงานทำอยากจะมีเงินมีทองใช้นะจ๊ะก้อย แล้วก้อยชอบหรือเปล่าล่ะ ชอบจ้ะคนเนี้ยถูกใจฉันเหลือเกิน ถ้ายังไงฉันขอเอาคนเนี้ยเอ่อไปนั่งเล่นข้างนอกก็แล้วกันนะจ๊ะ อุ๊ยนี่เธอไม่คิดจะอุดหนุนเหล้ายาปลาปิ้งที่ร้านฉันเลยเหรอจ๊ะก้อย ไม่อ่ะฉันยังไม่อยากกินอะไรฉันบอกตรงๆเลยว่าฉันหิวอย่างอื่นเดี๋ยวฉันมานะจ๊ะออยฉันไปแป๊บหนึ่ง ไปยุทธไปกับพี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยกลับมาหาอะไรกินกันจ้า ครับคุณพี่ยินดีเป็นอย่างมากเลยครับ พอพูดจบเจ๊ก้อยก็พาไอ้ยุทธไอ้หนุ่มก้ามปูขับรถคู่ใจ ไปที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆนั่นเอง โอ้ยยุทธถึงสักทีตื่นเต้นเหลือเกินจ้า ยุทธยุทธทำให้พี่หายเหงาทีเถอะนะ ครับพี่ก้อย ผมจะทำให้ดีที่สุดเลยครับพี่ ถูกใจพี่เหลือเกินน่ะบอกตรงๆเลยว่ายุทธอ่ะเป็นผู้ชายที่ถูกสเปคพี่มาก พี่อ่ะชอบผู้ชายแบบนี้ล่ะยุทธยุทธอยู่กับพี่นะพี่จะเลี้ยงยุทธเองไม่ต้องไปกับใครอยู่กับพี่พี่จะเลี้ยงดูยุทธเป็นอย่างดี ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมจะหอมแก้มทั้งเช้าทั้งเย็นเงินทองผ้าผ่อนข้าวของเครื่องใช้รถรามาขี่พี่จะหาให้ไม่ให้ยุทธอายใครเลยนะจ๊ะ ครับพี่ก้อยถ้าพี่ก้อยรับปากผมขนาดนั้นแล้วอ่ะ ผมก็ยินดีที่จะเป็นข้าทาสรับใช้พี่ก้อยตลอดชีวิตเลยครับตายโอ้ยพูดจากระซ่านไปถึงหัวใจเลยถ้าอย่างนั้นมาเถอะพี่ทนไม่ไหวแล้วจ้า ครับพี่ก้อย และในที่สุดไอ้ยุทธก็ได้มอบความเป็นชายของมันให้กับก้อยได้ทำอะไรอย่างว่าให้ก้อยจนเธออิ่มหนำสำราญและหนำใจเธอเป็นที่สุด การกระทำของอายุธในครั้งนี้เรียกได้ว่าถึงใจก้อยมากถึงใจที่สุดในรอบหลายๆปีของเธอเลยทีเดียว และหลังจากที่เสร็จกิจทั้งคู่ก็ได้ร่วมรักกันต่ออีกหลายต่อหลายครั้ง ก่อนที่ก้อยจะแยกตัวกลับบ้านด้วยสายตาที่อาลัยอาวรณ์ที่เธอมีต่อยุทธ และก่อนที่ก้อยจะกลับเธอก็มอบเงินปึกหนึ่งให้ยุทธเอาไว้ดูแลตัวเอง อันเนี้ยพี่ให้ไว้ไม่มากไม่มายเท่าไหร่นะจ๊ะยุทธแค่สามสี่หมื่นเท่านั้นเองเอาไว้ซื้อเสื้อผ้าแต่งตัวดีๆแล้วก็มาดูแลพี่อีกนะจ๊ะ ครับพี่ก้อยผมยินดีที่สุดเลยครับ แต่ว่าพี่มีเรื่องอยากจะบอกยุทธอะ อะไรเหรอครับพี่ก้อย ก็ เวลากลางวันหรือเวลาทั่วไปอ่ะยุทธโทรหาหรือติดต่อพี่ไม่ได้นะจ๊ะ ครับพี่ก้อย ผมรู้ครับว่าผมอยู่จุดไหน ผมจะทำตัวน่ารักอย่างที่พี่ก้อยต้องการ จะไม่ทำตัวเก็บมะเรเกเรจะไม่สร้างความปวดหัวให้พี่ก้อยเลยครับ ความเป็นเจ้าของที่ผมมีกับพี่ก้อย ขอให้พี่ก้อยเป็นคนตัดสิน ให้ผมอยู่จุดไหนก็ได้ครับพี่ก้อย อุ๊ยวาย ผู้ชายอย่างเงี้ย ดีทั้งตัว ดีทั้งหัวใจ ดีทั้งคำพูดเลยอะถ้าพี่ไม่รักเธอจะให้พี่ไปรักใครชยุทธ ครับพี่ก้อย ยังไงพี่ก้อยก็เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับ เจยุทธถ้าอย่างนั้นพี่ไปก่อนนะจ๊ะ ครับพี่ก้อย และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาก็ปรากฏว่าเจ๊ก้อยก็เดินทางไปมาหาสู่ยุทธแทบจะทุกๆอาทิตย์ และทุกครั้งที่เธอมาหายุทธก็ต้องมาจบลงด้วยเรื่องอย่างว่าแทบจะทุกครั้งไป เธอมีความสุขมาก ต่อให้เฮียตีผัวของแกต้องนอนติดเตียงอยู่ในสภาพนี้ตลอดชีวิต เจ๊ก้อยก็ไม่แคร์ เพราะว่าเธอมีไอ้ยุทธคอยทำหน้าที่แทนเฮียตีเขาอยู่แล้ว แต่ถึงแม้ว่าก้อยเธอจะมีไอ้ยุทธเป็นคู่ขาม้าขี่ แต่เธอก็ไม่ได้ปักใจรักใคร่อะไรในตัวของไอ้ยุทธเลย เธอยังคงรักในตัวของเฮียตีผัวของเธอเพียงแค่คนเดียว ไอ้ยุทธก็เป็นแค่ผู้ชายที่เจ๊ก้อยเอาไว้ทำหน้าที่เป็นคนบำเรอความต้องการเรื่องอย่างว่าของเจ๊แกก็เพียงเท่านั้นเอง และแล้ววันหนึ่ง ความสุขที่เจ๊ก้อยมีกับไอ้ยุทธก็ต้องสิ้นสุดลง เมื่อช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาปิดเทอม ปอได้เดินทางกลับมาช่วยงานที่บ้าน และหลังจากที่ปอมาช่วยงาน ทีนี้เจ๊ก้อยแกก็สบายเลย เพราะว่าแกมีเวลาว่างมากขึ้น โดยเหตุที่ว่าปอมาช่วยงานที่เคาน์เตอร์ของแก เจ๊ก้อยก็มีเวลาไปมาหาสู่อายุธมากขึ้น จนวันหนึ่งปอเกิดความสงสัยว่าแม่ไปไหนทุกวันทุกวัน เขาก็เลยตัดสินใจสะกดรอยตามเจ๊ก้อยไป ก็ปรากฏว่าหลังจากที่ปอสะกดรอยตามแม่ของเขาไปนั้น ก็เห็นว่าเจ๊ก้อยไปรับไอ้ยุทธที่ร้านอาหารร้านหนึ่งแล้วก็ไปจบลงที่รีสอร์ท ปอเสียใจมากที่แม่ของเขาปฏิบัติตัวอย่างนี้ แต่ด้วยความที่ปอรักแม่ และปอก็รักพ่อด้วย ไม่อยากจะให้พ่อกับแม่ต้องมาเลิกร้างห่างรากัน เขาจึงได้มีความคิดอยากจะเปิดใจ คุยกับแม่ของเขาถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ถ้าหากว่าอะไรมันผิดพลาดไป ปอก็อยากจะให้แม่ของเขาเลิก และกลับตัวกลับใจกลับมารักครอบครัวเหมือนเดิม และคืนนั้นปอก็นั่งรอแม่ของเขาอยู่นาน จนเวลาประมาณสี่ทุ่มกว่าๆเห็นจะได้ เจ๊ก้อยก็เดินทางกลับมาจากการไปหาอายุธ แม่ครับ แม่ไปไหนมาเหรอครับ เออแม่ไปเที่ยวบ้านเพื่อนมานะจ้าปอ แม่ครับ ผมรู้ทุกอย่างหมดแล้วนะครับแม่ รู้หมด เรื่องอะไรอะปอ ปอรู้เรื่องอะไรอะแม่ครับ ผมรู้ทุกอย่างหมดแล้ว ผมไม่อยากจะพูดอะไรให้เป็นเรื่องเป็นราว กลัวว่าพ่อจะรู้เรื่อง กลัวว่าครอบครัวของเราจะแตกสลายย่อยยับครับแม่ แม่ครับ ผมรู้ทุกอย่างหมดแล้ว ผมถ่ายรูปมาให้แม่ดูด้วยครับ พอปอพูดจบเขาก็หยิบโทรศัพท์มือถือพร้อมกับภาพที่เขาถ่ายไว้ส่งให้เจ๊ก้อยดู ซึ่งภาพที่ปอถ่ายไว้นั้นก็คือภาพที่เจ๊ก้อยเดินทางไปรับไอ้ยุทธไอ้หนุ่มคู่ขาของเธอนั่นเอง โธ่ ปอแม่ขอโทษจ้ะลูกแม่ผิดไปแล้ว แม่ครับ ผมไม่อยากจะทราบเหตุผลนะครับแม่ ว่าทำไมแม่ถึงเป็นอย่างนี้ แต่ผมก็พอจะรู้ๆอยู่ครับว่าพ่อก็ไม่สบาย พ่อให้สิ่งที่แม่ต้องการไม่ได้ แต่แม่ครับ ผมอยากให้แม่กลับมาเป็นแม่ที่ดี กลับมาเป็นเมียที่ดีของพ่อครับ แม่ทำได้หรือเปล่า จ้าปอ แม่จะปรับปรุงตัวใหม่แม่ขอโทษนะลูก ครับแม่ หวังว่าแม่จะไม่ทำตัวเหมือนเดิมอีกนะครับ ครอบครัวของเราอะมีความสุขแบบนี้ดีแล้วครับ แม่อย่าเอาคนอื่นเข้ามาเพื่อให้ครอบครัวของเราแตกแยก นำพาไปสู่การเลิกร้างห่างรา จนเกิดเป็นแผลในใจของเราทั้งหมดเลยครับแม่ จะปอ แม่ขอโทษ ต่อไปเนี้ยแม่จะทำตัวใหม่แล้วลูก แล้วผู้ชายคนนั้นของแม่ล่ะครับช่างมันลูก แม่สำนึกผิดแล้วสำนึกผิดจริงๆจ้า แทนที่แม่จะทำตัวเป็นเมียที่ดี ทำตัวเป็นแม่ที่ดีแม่กลับมาทำตัวแบบเนี้ย แม่สำนึกผิดจริงๆจ้ะลูก โถ่เอ้ยนี่ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย เป็นอย่างที่คิดนั่นแหละครับท่านผู้ฟังเจ๊ก้อย แกมีเพียงอารมณ์ชั่ววูบแกคิดผิดพลาดไปจริงๆแกจึงเกิดไปมีชู้เป็นอยุทธ แล้วนี่เจ๊ก้อยแกสำนึกผิดได้แบบนี้ไม่รู้ว่าผลจะเป็นยังไงต่อนะครับท่านผู้ฟัง แต่แล้วเหตุการณ์สุดแสนอัศจรรย์ใจอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อปรากฏว่าเฮียตีอาการของแกเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับว่ากรรมเก่าของแกที่แกเคยทำเอาไว้มันจะหมดลงไปแล้ว ร่างกายของแกค่อยๆแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ จนสามารถกลับมาเป็นปกติได้เหมือนเดิม แถมแกยังเตะปี๊บดังอีกด้วยครับท่านผู้ฟัง และหลังจากที่เฮียตีสุขภาพของแกเริ่มฟื้นฟูกลับมาไอ้เรื่องอย่างว่าแกก็สามารถทำได้ บวกกับเจ๊ก้อยแกก็เลิกทำพฤติกรรมแย่ๆโดยการเลิกไปมาหาสู่กับไอ้ยุทธ ความสุขของแกกับเฮียตีก็เริ่มกลับมาเป็นเหมือนเดิม และหลังจากนั้นอีกประมาณสามปีต่อมา ปอก็เรียนจบชั้นปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดังแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร หลังจากที่เรียนจบเขาก็ตัดสินใจมาช่วยเหลืองานที่บ้านโดยไม่กลับไปเรียนต่ออีกเลย เพราะว่าปอให้เหตุผลกับพ่อแม่ว่าเขาไม่จำเป็นต้องเรียนสูงอีกแล้วเขาอยากจะดูแลพ่อแม่ตามเหตุสมควรอยากจะอยู่ใกล้ๆ อยากจะดูแลพ่อแม่ตอนที่พ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ลึกๆในใจของปอปอก็ไม่ค่อยจะไว้ใจเจ๊ก้อยเท่าไหร่ด้วย เขากลัวว่าเจ๊ก้อยจะกลับไปทำตัวเหมือนเดิม และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาหลังจากที่ปอกลับมาอยู่ที่บ้านแล้ว ทุกๆคนก็ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข ปอก็มีความสุขในการบริหารร้าน เฮียตีก็มีความสุขในการดูลูกประสบความสำเร็จ แล้วเวลาว่างๆเฮียตีก็ชอบทำเรื่องอย่างว่ากับเจ๊ก้อยทำบ่อยทำสม่ำเสมอเอะอะก็ดอกเอะอะก็ดอกครับท่านผู้ฟัง มีเพียงแค่เจ๊ก้อยคนเดียวละครับที่พวกเราทุกคนไม่สามารถจะเดาเรื่องที่อยู่ในใจแกได้เลย ไม่รู้ว่าเจ๊ก้อยแกจะต้องทนอยู่กับบาปที่แกเคยทำเอาไว้อีกนานแค่ไหน บาปที่แกเคยเล่นชู้สู่ชายกับไอยุทธคู่ขาม้าขี่ตัวเก่าของแก เจ๊ก้อยแกคิดทุกครั้งแกก็รู้สึกเจ็บใจทุกครั้ง ไม่มีครั้งไหนเลยที่แกคิดถึงเรื่องนี้แล้วแกจะไม่เสียใจ นี่แหละครับท่านผู้ฟัง บาปของการทำผิด บาปของการคิดถึงเพียงแค่ความสุขชั่ววูบจนทำให้เราต้องสูญเสียความซื่อสัตย์ที่มีต่อคู่ชีวิต มันช่างสุดแสนทรมาน เจ๊ก้อยแกคิดทีไร แกก็สุดแสนจะเจ็บปวดใจทุกครั้งครับท่านผู้ฟัง ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ